สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ นี่ก็คือรายการ ข่าวทะลุไมค์ วันนี้เป็นวันพุธนะครับตรงกับวันที่สิบหกมิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้เวลาแล้วนะครับล้อมวงเข้ามาสำหรับประดาแฟนๆทั้งหลายไม่ว่าจะชมกันอยู่ในประเทศไทยหรือว่าในต่างประเทศ คุยให้ฟังนิดหนึ่ง เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ไปเป็นประธาน เปิดศูนย์ประสานงานที่จังหวัดนครราชสีมา ในฐานะในฐานะเป็นประธานยุทธศาสตร์พรรค พลาดรภาพ หลายท่านถามมาว่าพรรคอะไรนะอะไรนะไม่ต้องถามแล้วครับ ไม่ต้องถามคือถ้ารักกันจริงจำไว้ ถ้าเป็นแฟนคลับจริงๆจำไว้ถ้าจำไม่ได้ก็ไม่ต้องจำ เผอิญมันมีข่าวเมื่อวานเนี่ย ในโซเชียลในสื่อทีวีหลายช่อง เรียกว่าเกลียวกราวดังทะลุฟ้าทะลุดินครับเกี่ยวกับเรื่องของพิมรี่พาย ว่าเอ๊ะเรื่องราวมันเป็นยังไงกัน อยู่ๆมีข่าวว่าจะมาสังกัดพรรคพลาดรภาพ ผมพูดเมื่อวานนี้ถ้าใครดูข่าวหรือว่าได้ติดตามข่าวทางโทรทัศน์หรือว่าติดตามข่าวทางโซเชียลหลายสำนักข่าวด้วยกัน นักข่าวมาถามผมก่อน โทรศัพท์มาถามว่าคุณบุญรวีได้ข่าวว่า คุณพิมรี่พายจะมาสังกัดพรรคนี้ ผมบอกผมไม่รู้เรื่อง ยังไม่รู้จักเธอเลย ยังไม่รู้จักเธอและก็ไม่รู้เรื่อง ได้ข่าวมาจากไหนผมก็เลยย้อนถามกลับไป เขาบอกได้ข่าวมาจากตัวคุณพิมรี่พายหรือแฟนคลับอะไรทำนองเนี้ย ว่า กูทนไม่ไหวแล้วกูจะเล่นการเมืองแล้วรังแกกูเหลือเกิน ก็คือเรื่องของการที่ ออกไปทำบุญทำนู่นทำนี่ทำไอ้ไอ้โรงพยาบาลสนาม แล้วก็เกิดคนพาลที่อยู่ในซีกสลิม จะมาตรวจสอบภาษีภาษีอะไรเธอ ซึ่งผมทราบข่าวว่าการทำบริษัทเนี่ยเขามีทนายความมีฝ่ายกฎหมายอยู่แล้วมีฝ่ายบัญชีอยู่แล้วที่จะตรวจสอบภาษีเขาทำเขาเรียบร้อย แต่เป็นการดิสเครดิตคุณพิมรี่พาย เป็นการดิสเครดิตเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆซึ่งไต่เต้ามาจากชีวิตที่ไม่มีอะไร มาทำเป็นแม่ค้า online ขายนู่นขายนี่ขายนั่นเธอก็บอกว่าเธอเธอรวยมาสองปีแล้ว มันเป็นความอึดอั้นอึดอั้นตันใจของผู้หญิงคนหนึ่งที่ออกมาระบายและบ่น เผอิญนักข่าวเขาถามผมผมบอกผมไม่รู้จักไม่เคยคุยกันและก็ไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวแต่ถ้าจะเข้ามาอยู่ในนามพรรคพลาดรภาพ ผมยินดีต้อนรับครับ ยินดีต้อนรับเพราะเธอถูกรังแก จะเข้ามาร่วมกันเพื่อประกาศก้องปองรักให้ก้องโลกว่าเฮ้ยเราไม่กลัว เราทำถูกต้องเราจะไปกลัวทำไม ฉะนั้นการเข้ามาทำงานการเมืองก็เป็นภูมิคุ้มกันอย่างหนึ่งและการเข้ามาเนี่ยเราทำหน้าที่เป็นปากเสียงประชาชนเป็นตัวแทนประชาชนและมันจะทำอะไรได้อีกหลายอย่าง เหมือนผมนั่งคุยเปล่าเปล่าเปล่าเนี้ยภูมิคุ้มกันผมไม่มี แต่วันหนึ่งผมเข้าไปเป็นสส สิ่งที่ผมเก็บไว้อยากจะพูดเนี่ยผมพูดได้ในสภา เพราะผมมีภูมิคุ้มกันไม่สามารถจะฟ้องร้องผมได้ไม่สามารถจะกลั่นแกล้งผมได้ เหมือนพิมพ์ริพาย อะไรที่เก็บกดอะไรที่เก็บไว้พูดออกมา เดี๋ยวก็โดนตามขย่ำ แต่ถ้าพูดในสภาแล้วเนี่ย มันมีภูมิคุ้มกันครับ สิ่งนี้แหละครับที่เราเป็นคนรับใช้ประชาชนเหมือนกันกับคุณพิมพ์ ก็ต้องเข้ามาสู่วงการเมือง ผมก็เลยแนะนำว่า ทำสองขาขาหนึ่งไปทำบุญ ได้สตังมาอยากบริจาคอยากตอบคืนตอบแทนคืนสังคมก็ไปทำบุญ อีกขาหนึ่งก็มาเดินหน้ารับใช้ประชาชน แต่สักวันหนึ่งมีโอกาสได้เป็นสส เธอก็จะทำหน้าที่อะไรได้มากยิ่งขึ้น เพราะ ความเป็นตัวแทนประชาชนมันจะทำอะไรได้มากยิ่งขึ้นก็แค่นี้เอง แค่นี้เองซึ่งผมเปิดทางให้พิมรี่พายเธอสนใจเธอก็เข้ามาเธอไม่สนใจก็ไม่เป็นไรครับ มันเป็นเรื่องที่เป็นข่าวและก็มาเล่าให้ฟัง คุณพิมรี่พายเนี่ยเป็นสาวใต้นครศรีธรรมราชแต่มาเติบโตในกรุงเทพ ครอบครัวค้าขาย เธอก็ลำบากลำบนเธอพูดลำบากลำบนมาก่อนแล้วก็มาทำการค้า online ชื่อจริงเธอชื่อคุณจิตราสนองเกียรติ เกิดเมื่อเดือนตุลาปีสามสามอายุสักสามสิบตอนนี้ เธอมาเป็นแม่ค้า online เป็นที่น่าตกใจว่ามีคนเข้าชมคลิปของคุณเนี่ย พิมพ์เนี่ยนะครับ ถึงสามร้อยกว่าล้านคนนะครับ สามร้อยกว่าล้านคน และ มีคนเข้ามาคลิกเข้าไปดูนี่เกือบ สองแสน คน นี่เป็นตัวเลขเมื่อต้นปีที่แล้ว ไม่ใช่ต้นปีนะต้นปีนี้แหละครับ มีผู้ติดตาม สามล้าน เกือบสามล้านห้าแสนคน คุณจิตราสนองเกียรติหรือคุณพิมรี่พายเนี่ยนะครับ เธอเคยทำอาชีพนักร้อง มีค่ายเพลง และก็กลายมาเป็นแม่ค้าฝีปากกล้า เอาเถอะฝีปากกล้าอย่างเนี้ย น่าจะมาเป็นสสเพราะฝีปากกล้า ทำอะไรทำจริงช่วยเหลือช่วยเหลือจริงไม่โกหกกะล่อนตอแหลผมจะชอบคนอย่างนี้ฉะนั้นผมกวักมือเรียกเชิญเลยครับ เชิญเลย ฉะนั้นโอกาสเนี่ยจะยุบสภาไม่ยุบสภาอะไรต่างๆเนี่ยไม่ต้องไปฟังประยุทธ์วันนี้มีข่าวประยุทธ์ มีข่าวประยุทธ์ ประยุทธ์ออกมาว่าบิ๊กตู่สยบข่าวยุบสภา ยิ่งไล่ยิ่งสู้ จะอยู่ครบครบเทอม นี่หนังสือพิมพ์มติชน หนังสือพิมพ์ไทยรัฐบอกว่านายกการันตีไม่ยุบสภาอยู่ครบเทอม ข่าวสดบอกว่า ตู่ลั่น ยิ่งไล่ยิ่งสู้ขออยู่ครบวาระ คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับท่านผู้ชม เรื่องมันเป็นอย่างนี้เดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนิดนึงเพื่อประกอบ ให้ท่านทั้งหลายเท้าความให้ท่านเห็น แล้วเดี๋ยวจะมาขึ้นเรื่องว่า ทำไมถึง จุดอวสานของรัฐบาลประยุทธ์แล้ว ทั้งๆที่ประยุทธ์บอกว่าไม่ยุบสภา แล้วจะถึงจุดอวสานยังไง ผมจะวิเคราะห์ให้ฟัง ท่านจะเชื่อก็เชื่อท่านไม่เชื่อไม่เป็นไรทุกคนมีสิทธิ์จะคิดทุกคนมีสิทธิ์จะแสดงความคิดเห็นโดยเสรี พลเอกประยุทธ์ได้บอกได้พูดในสภาเรื่องการแก้ปัญหาระยะยาวยืนยันว่าอยู่ทำเพื่ออนาคต อดีตคือปัจจุบันและอนาคืออนาคต ไม่ใช่เอาอนาคตมาพูดอย่างเดียว โดยไม่รู้ข้อมูลพื้นฐานไม่รู้กฎหมายต้องทำตรงนี้เพราะต้องปลอดภัย เหมือนกันไม่ทำอะไรที่ให้รัฐบาลเดือดร้อน เรื่องการด้อยค่ารัฐบาลฟังมากก็ปวดหัว ตามใจมากก็ปวดหัวลองคิดดู เชื่อมั่นในวิสัยทัศน์ของวุฒิสมาชิกเขาไปพูดในสภาในวุฒิสมาวุฒิสภานะครับ เขาบอกว่าเชื่อมั่นในวิสัยทัศน์ของวุฒิสมาชิก ดูซิว่าจะเชื่อหรือไม่ถ้าเชื่อตามไปหมด ข่าวลวงข่าวบิดเบือนข่าวด้อยค่าหากเชื่อไปทั้งหมด ก็ทำอะไรไม่สำเร็จ ติดกับดักตัวเอง ฉะนั้นต้องมองในมองในภาพกว้าง หากทำแล้วไม่พอ ขอให้บอกรับฟังทุกคน ไม่ว่าจะสสหรือสวให้เกียรติทุกคน ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเป็นตำแหน่งที่มีเกียรติแต่ผมตั้งเกียรติตัวเองไม่ได้ ต้องให้คนอื่นมอบให้ หากผมทำดีควรให้เกียรติหากทำไม่ดีก็ไม่ต้องมาให้เกียรติ หากเลือกตั้งในอนาคตผมยืนยัน ผมจะอยู่ครบเทอม หมายความว่าตอนนี้เขาจะอยู่ครบเทอม นะจนถึงเลือกตั้งในอนาคต ส่วนอนาคตเนี่ยถ้าดูตามนี้แล้ว เหมือนกับว่าอีจะไม่สมัครต่อเหมือนอย่างนี้แต่จะเชื่อได้ไม่เชื่อได้ คิดดู แต่ถ้าถามผมผมไม่เชื่อครับ ผมไม่เชื่อ ยืนยันจะอยู่ครบเทอม จะได้เลิกพูดกันสักที วันข้างหน้าหากเลือกตั้ง ก็เลือกให้ดีก็แล้วกัน ทั้งนี้ระหว่างที่นายกรัฐมนตรีชี้แจงพลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพรรองประธานวุฒิสมาชิกคนหนึ่งคนที่หนึ่งที่ทำหน้าที่ประธานที่ประชุม ได้ส่งข้อความเตือนให้ตอบคำถามหลังอภิปรายเสร็จ ทำให้พลเอกประยุทธ์กล่าวว่ามีคนไล่ผมแล้วเหรอ ในนี้ไม่มีพวก ก่อนจะถามขึ้นว่า ในนี้มีใครไม่เชื่อมั่นผม ใครไม่เชื่อมั่นผมยกมือขึ้น ปรากฏว่าไม่มีใครยกมือทำให้พลเอกประยุทธ์ก็ ก็อยากลองใจสวว่ายังเชื่อมั่นเขาหรือเปล่า ประยุทธ์ก็บอกว่าไม่มีก็ไม่มีผมบังคับใครไม่ได้ผมเคารพท่านมา ห้าถึงเจ็ด ปีที่ผ่านมา ผมไม่เคยยุ่งกับพวกท่าน ผมเชื่อมั่นในวุฒิสมาชิก ในวุฒิสภาในวุฒิภาวะของท่านภายใต้ความเข้าใจ ผมจำเป็นต้องแก้ปัญหาทุกเรื่องนำไปสู่การแก้ปัญหาที่พรุงพรัง รวมถึงการฟ้องร้องคดีต่างๆที่ผ่านมา และมีอีกหลายร้อยคดีที่ประยุทธ์เขาโดนนะครับ ที่ฟ้องร้องผมมาผมพร้อมสู้ ที่ผ่านมาผมไม่เคยนึกถึงตัวเอง นะผมทำงานทุกวันฝันก็ยังทำงานไม่เคยฝันเป็นอย่างอื่นฝันทำงาน อยากจะฝัน ก็ไม่ได้ และยิ่งไล่ผมผมยิ่งสู้นะ ทั้งนี้ภายหลังการอภิปรายการตอบข้อซักถามแล้วก็โอเค โอเคก็คือ งบประมาณหกห้าก็ผ่าน นี่คือความในใจที่ประยุทธ์ไปพูดในวุฒิสภาเมื่อวานนี้ ซึ่งเขาบอกว่า เขาบอกว่ายิ่งไล่ผมยิ่งสู้ อ่ะก็สู้ไป แล้วบอกไม่คิดที่จะยุบสภา ถามผมผมบอกผมไม่เชื่อ ผมไม่เชื่อ ผมไม่เคยเชื่ออะไรคุณประยุทธ์สักอย่าง ท่านจำได้ไหม ตอนที่คุณยิ่งลักษณ์เป็นนายก ผู้สื่อข่าวเอาไมค์ไปจ่อปาก ว่าจะมีการ ปฏิวัติยึดอำนาจไหม ประยุทธ์ใครอะใครใครจะยึดอำนาจไหนบอกผมสิใครยึดอำนาจบอกผมมีความผิดนะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยยึดไหมล่ะก็ยึดนะครับ มีการวางแผนล่วงหน้า ในกรุงเทพจะเห็นว่าเป็นซุ้มต่างๆ เป็นซุ้มลายพราง นะเป็นซุ้มลายพรางมีใบไม้ต้นไม้มีสีทหารเต็มไปหมดซุ้มมากมายก่ายกอง จนนายกที่ชื่อยิ่งลักษณ์เขาบอกว่าเฮ้ยซุ้มอย่างนี้ท่านผบ.ทบ.มันอายต่างชาติเขา ทำไมต้องมาทำซุ้มอย่างนี้ ผู้บัญชาการทหารบกตอนนั้นชื่อพลเอกประยุทธ์ท่านบอกว่า เอาไว้ปกป้องดูแลประชาชน แต่หลังจากนั้นไม่นานท่านก็ยึดอำนาจนี่หมายความเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แล้วผมจะเชื่ออะไร หลายเรื่องที่ผมไม่เชื่อบอกวันที่เจ็ดมิถุนา จะเป็นวันวัคซีนแห่งชาติมาเลยฉีดวัคซีนพอ พอถึงเวลาพี่น้องประชาชนไปฉีดวัคซีนปรากฏว่า เดินทางกลับบ้านวัคซีนไม่พอวัคซีนไม่มีขอเลื่อนฉีดอย่างนู้นอย่างนี้ มันก็เป็นเรื่องเป็นราวที่ เราก็ไม่อยากเชื่อถือจนถึงวันนี้แล้วเนี่ย จนถึงวันนี้ไปดูยอดสะสมของผู้ป่วยร่วม สองแสน คน ร่วม สองแสน คนวันละ สองพัน สามพัน สองพัน สามพัน ตาย สิบเก้า ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ แล้วอย่างนี้ผมจะเชื่อได้ยังไง มันไม่มีลดลาวาศอก ถามว่าตั้งแต่ปีห้าเจ็ดเนี่ย เราถูกต่างชาติเขาเนี่ยด้อยค่าไม่ใช่ผมมาด้อยค่าอย่างที่ประยุทธ์พูด ไม่มีใครที่มาด้อยค่ารัฐบาลชุดนี้ แต่เอาความจริงมาพูดว่า เมื่อเราถูกต่างชาติเขาเนี่ยตัด จี เอส พี ตัด สิทธิทางภาษี เมื่อท่านบอกว่าท่านเก่งท่านทำงานทุกวันท่านขยันท่านจะพารัฐนาวานี้ ไปให้พ้นปากเหว นะให้เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ แล้วทำได้ไหมล่ะ ไปเจรจากับสหภาพยุโรปสิไปเจรจากับสหรัฐอเมริกาสิขอให้เขา มาเจรจาทำสัญญากับเราแล้วก็ยกเลิกไอ้ที่เขา ทำโทษเราไว้อะ เพราะเราเป็นประเทศกำลังพัฒนาเราเป็นประเทศถอยหลังมาเป็นประเทศด้อยพัฒนา ให้สหภาพยุโรปเขายกเลิกสิ ไอ้ที่เขา เก็บภาษีศุลกากรเราตัด จี เอส พี เราให้เขายกเลิกได้ไหม ถ้าคุณเก่งจริงแน่จริงให้สหรัฐอเมริกายกเลิกได้ไหม แล้วจะทำให้โรงงานมันกลับเข้ามา ถ้าเขาไม่ยกเลิกใครมาตั้งโรงงานที่นี่ส่งของไปขายมันก็ต้องเสียภาษีศุลกากร แล้วเราจะไปสู้ประเทศกำลังพัฒนาเขาได้ไหม สู้เขาไม่ได้เพราะเราเป็นประเทศด้อยพัฒนาไม่ใช่กำลังพัฒนา ทำแค่นี้ผมก็ชื่นใจแล้วแต่มันทำได้ไหมล่ะ มันทำได้ไหมล่ะ ให้ประชาชนมีความหวังว่ามันจะได้มีงานทำ แล้วมันจะมีงานทำตรงไหน มันมีลางบอกเหตุตรงไหนที่จะให้พี่น้องประชาชนได้ลืมตาอ้าปากได้เนี่ย คนตกงานผมพูดประจำอะ ถ้ามันไม่ตกงานถึงหกสิบเอ็ดล้านคนแล้วคนไปแจกทำไม เงินห้าแสนล้านที่เข้ามาใหม่เนี่ยเตรียมจะแจกวันสองวันนี่ก็แจกไป แต่แจกถึงห้าสิบล้านคนห้าสิบเอ็ดล้านคน แสดงว่ามีคนจนเพิ่มขึ้นใช่หรือไม่พลเอกประยุทธ์ ท่านต้องตอบคำถามข้อนี้ไม่ใช่ผมมาด้อยค่ารัฐบาล ไม่ใช่ ไม่ใช่มาด้อยค่า การฉีดวัคซีนเนี่ยก็รู้กันอยู่แล้ว ว่าวัคซีนเนี่ยมันไม่สามารถจะป้องกันโควิดได้แต่มันช่วยตัวเองได้ ว่ามันมีภูมิต้านทานไม่ให้เราต้องเสียชีวิต แต่ในขณะเดียวกันเราต้องปิดจมูก เราต้องเว้นระยะห่างเราต้องล้างมือเพื่อไม่ให้เราติดโควิด หลายประเทศที่เขาฉีดวัคซีนไป เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเช่นตุรกีหรือว่าชิลี เขาก็ฉีดเอชิโนแวค ฉีดเอชิโนแวคเขาประกาศปิด เมืองหลวงของเขาซานดิเอโก เพราะการฉีดวัคซีนไม่สามารถจะคุมการระบาดได้ยอดติดเชื้อมันถึงพุ่งเอาพุ่งเอานี่ก็เป็นตัวอย่างจากประเทศต่างๆที่เราได้เห็นกันอยู่ ไม่ใช่มาด้อยค่ารัฐบาลรัฐบาลจะบอกเฮ้ยไม่ยุบสภา ก็เรื่องของท่านไม่ยุบสภาแล้วท่านจะประชุมทำไมวันที่สิบแปดท่านจะตะลีตะเหลือกทำไมท่านจะ วงในรู้กันอยู่ว่าไปโยนให้คนนู้นคนนี้ตั้งพรรคทำไม เมื่อไม่ยุบสภาอยู่อีกสี่ปีอีกสองปีก็เตรียมตัวทัน แสดงว่าพูดให้พรรคเล็กๆเขาหลงว่าเอ้ยไม่มียุบสภาคุณไม่ต้องเตรียมไม่ต้องเตรียมกูเตรียมคนเดียว <laughs> รับลวงพรางไงล่ะครับ ทำไมผมถึงพูดอวสานรัฐบาลประยุทธ์มันอยู่ต่อไปไม่ได้แล้วเจ็ดปี มันจะมีอะไรเกิดขึ้นคุณไม่ยุบสภา แต่ถ้าพรรคร่วมรัฐบาลอย่างประชาธิปัตย์หรือภูมิใจไทยเขาถอนตัวออกมา ถามว่ามีโอกาสถอนไหม เรื่องของงบประมาณรายจ่ายปีหกห้าเรื่องของห้าแสนล้านพรกเงินกู้ มันยังมีผลประโยชน์กัน แต่เรื่องที่ไม่มีผลประโยชน์ เรื่องที่ทุบหัวกันอยู่ ก็คือเรื่องของร่างรัฐธรรมนูญฉบับไพบูลย์ ตัวนี้แหละครับเป็นตัวสำคัญมากกว่าพรกห้าแสนล้าน เป็นเรื่องสำคัญมากกว่า เรื่องงบประมาณปีหกห้า เพราะว่าถ้ามันออกมาเป็นบัตรสองใบ ถ้ามันออกมาเป็นบัตรสองใบ แน่นอนครับ พรรคที่เสียเปรียบคือพรรคเล็กๆและพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยเสียเปรียบที่สุด เขาต้องการจะได้เปรียบ ถ้าคุณไม่ยุบสภาแล้วคุณรีบทำทำไมทำไมคุณไม่ทำให้ครบวงจร ตัดสวิตช์สวออก นะมีสมาสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญ เมื่อเราจะเป็นประชาธิปไตยสากลกันแล้วต้องทำอย่างนั้น แต่ประยุทธ์ไม่มีความต้องการจะเป็นประชาธิปไตยสากลยังจะยืนยงระบอบประยุทธ์อยู่ ยังจะยืนยงที่เขาเรียกระบอบไทยๆของเขา ฉะนั้น การที่จะอยู่ครบเทอมเนี่ยเลือกตั้งยี่สิบสี่มีนาหกสองไปครบเทอมยี่สิบสามมีนาสองพันหกสิบหก จบแล้วต้องเลือกตั้งภายในสี่สิบห้าวัน ประยุทธ์จะกลับมาอีกหรือไม่ ฟังเมื่อวานที่พูดในรัฐสมาชิกวุฒิสภาแล้ว เขาบอกว่าเหมือนกับไม่กลับแล้ว เขาจะมีตัวตายตัวแทนของเขาเพราะเขาอยู่มารวมก็เจ็ดเท่าไหร่ล่ะสี่ปีบวก ห้าปีก็เก้าปีถ้าอยู่ครบเทอมนะ แต่ผมมั่นใจว่าจะไม่ครบเทอม จะไม่ครบเทอมถ้าปล่อยให้รัฐธรรมนูญฉบับไพบูลย์ผ่าน มีสองบัตร รับรองว่าประชาธิปัตย์กลิ้งศูนย์พันรับรองว่า ภูมิใจไทยก็มีสิทธิ์ศูนย์พัน จะได้สสเขตไม่เท่าไหร่ แต่จะได้บัญชีรายชื่อที่ได้จากคะแนนพรรคจริงๆจะยาก จะยาก ฉะนั้นเขาก็วางแผนของเขา เพื่อจะเอาให้กลุ่มของเขาให้พลังประชารัฐหรือพรรคใหม่ของเขาเนี่ย ให้มีสิทธิ์ได้ชัยชนะซึ่งผมพูดไว้นานแล้วสสเขตมีทั้งหมดเนี่ยสามร้อยห้าสิบคน เขาจะเพิ่มเป็นสี่ร้อย มีบัญชีรายชื่อหนึ่งร้อย ตามรัฐธรรมนูญฉบับ แก้ไขโดยนายไพบูลย์นิติตะวัน ไอ้สี่ร้อยเนี่ยเขามีสิทธิ์จะบี้เอาให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ สมมุติว่าเขาบี้ มาได้ถึงสามร้อย และปาร์ตี้ลิสต์ได้มาอีกเขาก็ไม่จำเป็นต้องพึ่ง วุฒิสมาชิก ก็ออกมาคุยโตโอ้อวดได้ว่าเห็นไหมผมไม่ต้องพึ่งวุฒิสมาชิกเลยประชาชนรักใคร่ประชาชนนิยม ชมชอบประยุทธ์ มันก็ตรงกับโพล ซุปเปอร์โพล ที่ผมออกมาด้อยค่าจริงๆว่าคุณทำจากป่าช้าหรืออย่างไร ไม่มีใครจะเป็นคู่แข่งพลเอกประยุทธ์ พลเอกประยุทธ์ได้คะแนนสูงสุดว่าพี่น้องประชาชนจะเลือกประยุทธ์เข้าไปอีก ผมก็เลยต้องตกใจว่าเฮ้ยโว้ย ตกลงพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่ จะสนับสนุนระบอบประยุทธ์หรือเนี่ย จะสนับสนับสนุนระบอบประยุทธ์หลายคนบอกไม่ใช่เอ้าเขาสนับสนุนประยุทธ์ก็คือสนับสนุนระบอบประยุทธ์ เพราะยกประยุทธ์เป็นเบอร์หนึ่ง ระบอบของเขาเนี่ย เขาไปคุยที่ไหนเราก็เถียงไม่ได้เพราะพี่น้องประชาชนไปหลงกลเขา โดยไปใช้สิทธิ์ในการลงประชามติรัฐธรรมนูญฉบับหกสิบถึง สิบหกล้านห้าแสนคน ชนะ ผู้ไปลงประชามตินี่ชนะ เห็นด้วยกับรัฐธรรมนูญฉบับนี้ แต่คนที่ไปลงประชามติ ที่ไม่เห็นด้วย ได้คะแนนน้อยกว่าไอ้ตรงเนี้ยที่เขามาคุยนักคุยหนาคุยมากมายก่ายกอง จนทำให้ต่างชาติต้องยอมเขา ว่าคนไทยพร้อมใจจะเป็นระบอบประยุทธ์โดย แต่งตั้งสวสองร้อยห้าสิบอยู่ห้าปี หลังจากนั้นจะเปลี่ยนยังไงอีกผมไม่รู้ แต่วันเนี้ยที่ออกมาทางหน้าสื่อแต่เมื่อวานเนี้ย บอกว่า ยอมสู้ จะสู้ยิ่งไล่ยิ่งสู้ไม่ยุบสภายิ่งสู้ เพราะ ประยุทธ์ไม่ยอมแพ้ใคร แต่สิ่งทั้งหลายทั้งปวงนี้ก็มีลับลมคมในครับที่ผมเรียกว่าลับลวงพราง นะแล้วก็ดูพรรคร่วมรัฐบาล ประชาธิปัตย์เขาจะทนอยู่หรือจะอยู่ทนก็ตามใจเขา แต่วงในเนี่ยเรียกร้องให้ถอนตัว ภูมิใจไทยเขาก็รอจังหวะอยู่ เพราะ ถ้าปล่อยให้รัฐธรรมนูญฉบับไพบูลย์ผ่าน แน่นอนโอกาสที่จะพ่ายแพ้ ในการเลือกตั้งใหญ่เลือกตั้งทั่วไปมีมาก ผมถึงอ่านเกมอย่างนี้ว่า มันถึงจุดที่ประยุทธ์ต้องอวสาน สองพรรคถอนนี่คุณอยู่ได้ไง คุณอยู่แบบเสียงข้างน้อยคุณอยู่ได้ไง มันอยู่ไม่ได้เมื่ออยู่ไม่ได้ก็คืออวสานประยุทธ์ อวสานประยุทธ์แล้วเลือกตั้งใหม่คุณคิดหรือว่าจะมาตามที่คุณวางไว้ จะมาตามที่คุณวางแผนไว้ว่าคุณจะมีบัตรเขย่งเท่านี้จะมีกกตช่วยมาอย่างนี้จะมีสูตรพิสดารมาอย่างนี้ ถามว่าพี่น้องประชาชนเขาจะยอมตรงนั้นไหม เขาจะยอมไหม นี่เป็นคำถามที่ผมตะโกนถามวันนี้ ใครจะเห็นเป็นอย่างอื่นไม่เป็นไรคุณก็เห็นไป นะเพราะว่ามีสิทธิ์ที่แสดงความเห็นที่ไม่ตรงกับผมแต่เราไม่โกรธกัน ท่านฟังรายการนี้ผมก็วิเคราะห์ของผมอย่างเนี้ย นะมันอาจจะเป็นไปได้หรือไม่ได้ อาจจะเป็นไปไม่ได้คือสองพรรคเขาไม่ยอมออกก็นั่นคือเป็นไปไม่ได้ก็ยอมรับ แต่ถ้าสองพรรคเขาทนไม่ได้ว่าเฮ้ยถ้ากูปล่อยไปอย่างนี้เลือกตั้งทั่วไปกูก็แพ้ เพราะเขาวางแผนไว้อย่างนี้ เขาอ่านเกมออกอย่างนี้เขาสำรวจทำโพลอย่างนี้เขามีหน่วยงานราชการของเขาทั้งกอรมรอะไรเยอะแยะที่ไปทำโพล ไปถามชาวบ้าน แล้วเขาก็มั่นใจว่าเสียงประยุทธ์เนี่ย ยังนำอยู่ ยังนำอยู่พี่น้องประชาชนชื่นชอบจากการแจกเงิน ก็ว่ากันไปในบริบทของเขา นะ บริบทของเขาการบริหารราชการเขาที่เขาถนัดอย่างนั้นเพราะพรรคของเขาผมบอกแล้ว อุดมการณ์ของพรรคกษัตริย์นิยม ทหารนิยมประชานิยมเขาก็ทำตามอุดมการณ์ของพรรค ซึ่งเขาประกาศกับประชาชนแล้วประชาชนยอมประชาชนเลือกประชาชนพอใจก็ว่ากันไป จะเป็นพรรคไหนก็แล้วแกแต่ท่านต้องไปบอกประชาชนไปคุยให้กับพี่น้องประชาชนเขาเข้าใจเขาก็เลือกเราเขาไม่ใจเข้าใจก็ไม่ต้องเลือก นั่นคือ ระบอบประชาธิปไตย เราก็พยายามจะให้มันเป็นสากล โอกาสที่จะเป็นสากลเนี่ยมันมีไหมมันแทบจะไม่มีครับ มันแทบจะไม่มี ฉะนั้นวันนี้ฟันฝ่าอุปสรรคไป ฟันฝ่าไปครับ โอกาสที่จะลืมตาอ้าปากค่อนข้างยาก โอกาสที่จะเป็นเวเนซุเอลา ฝักมือหย่อยๆมีโอกาสมาก โอกาสของโควิดมันจะติดกันเรื่อยไป จะอยู่คู่ประเทศไทยอีกไม่รู้เท่าไหร่เพราะมันไม่มีวันลดเลย ผมถึงแนะนำให้สร้างภูมิต้านทานส่วนตัวที่บ้านส่วนบุคคลปู่ย่าตายายญาติพี่น้อง มันจึงแนะนำเบต้ากลูแคนยังไง นะเบอร์โทรศัพท์ข้างล่างครับมันสร้างภูมิต้านทานได้ตามที่นักวิทยาศาสตร์การแพทย์บอก เพราะเขาทดลองมา สิบยี่สิบ ปีแล้ว ไม่ใช่มาแค่ปีเดียวอย่างไอ้วัคซีนแล้วก็มาฉีดกันตายบ้างเกิดบ้างตายบ้างดีบ้าง นะแต่ก็จำเป็นจะต้องฉีด เพื่อให้เกิดภูมิต้านทานผมไม่ได้ไปขัดขวาง แต่สิ่งที่แนะนำคือเพิ่มเติมให้ท่านมีภูมิต้านทานกับครอบครัวของท่าน ก็โดยรับประทานเบต้ากลูแคนนี่เป็นชื่อสามัญ มันเป็นชื่อสามัญซื้อได้ทั่วโลกครับ ซื้อได้ทั่วโลก ที่ผมสั่งมานี่เป็นของอเมริกา นะ คือมาตรฐานว่างั้นเถอะเบอร์โทรศัพท์อยู่ข้างล่างขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมรายการข่าวทะลุไมค์วันนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์และกดติดตามและพบกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ